ร้านอาหารฝรั่งเศสในพัทยาที่ปรินอยากแนะนำให้ทุกคนได้มาลอง จะเป็นร้านโฮมเมดเล็กๆ คุณเจ้าของร้านลงมือทำครัวเอง อาหารอร่อยบรรยากาศร้านสบายๆ แต่ก็ยังให้ความเป็นส่วนตัว กับร้าน Au Bon Coin พัทยา ก่อนไปปรินแวะซื้อเครื่องดื่มขวดนี้มา pairing กับอาหารของที่นี่ จะมีค่าเปิดและมีแก้วให้บริการค่ะ จานนี้จะเป็น amuse-bouche อาหารเรียกน้ำย่อยเสิร์ฟมาพร้อมขนมปัง ถือเป็นการเปิดมื้อที่ดีเลยค่ะ จานสลัดปริ้นสั่งเป็น endive blue cheese กับสลัดเนื้อมันฝรั่ง เพราะจะไปด้วยกันได้ดีกับขวดนี้ที่ช่วยให้เนื้อและบลูชีสเบาละมุนขึ้น ซุปหัวหอมของที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่น รสชาติเข้มข้นสุดๆ ค่ะ จานหลักปริ้นสั่งเป็น bœuf bourguignon สตูเนื้อตุ๋นไวน์แดง รสชาติเข้มข้นซึมลึกเข้าไปในเนื้อเสิร์ฟมากับมันบดชิโก้จานนี้จะเป็นขาแกะเลือกความสุกแบบ medium ที่ร้านทำออกมาดีมากๆ ไม่มีกลิ่นเลย ทั้งสองจานรสชาติดีอร่อยมากๆสุดๆ และยังไปด้วยกันได้ดีกับเครื่องดื่มที่ปรินเลือกมา grouper meunière ตัวปลาเก๋าสดเด้งฉ่ำซอส ปิดท้ายด้วยของหวานที่ร้านเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะจะมีรัมเป็นส่วนผสมหอมอร่อยมากๆค่ะ อยากให้มาลองกันดูนะ ใครชอบ pairing ไหนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ